สวัสดีครับวันนี้สวนเจริญพรโภคทรัพย์นะครับ จะพามา แนะนำวิธีการนะครับ ทำน้ำหมักชีวภาพนะครับนะ ไม่ใช่แมวชีวภาพนะครับหมักน้ำหมักชีวภาพนะครับ โดยน้ำหมักชีวภาพจาก เศษอ้อยนะครับ นะครับในส่วนนี้ผมตัด ตามันขายแล้วนะครับ ตัดตามันขายแล้วนะครับแต่ยังจะเหลือเป็นเศษนะครับ อย่างตาตัวนี้นะครับตาที่ไม่ดีผมก็ไม่ได้ตัดขายนะครับผมตัดส่วนนี้ออกส่วนนี้ออกนั้นมันจะเหลือส่วนนี้ส่วนนี้นะครับนะอันนี้ตัดออกตัดออกก็จะเหลือส่วน นี้นะครับ นะครับ และบางข้อตาที่ผมไม่ได้ตัดนะครับก็จะเอามาใช้เกิดประโยชน์ต่อนะครับก็คือการทำ น้ำหมักชีวภาพนะครับ นะ ก็จะมีเศษอ้อยนะครับส่วนประกอบก็จะมีเศษอ้อยนะครับแล้วก็ หัวเชื้อ จุลินทรีย์ EM นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM แล้วก็ถังนะครับ ถังบรรจุ แล้วก็ น้ำเปล่านะครับ อันดับแรกผมก็จะ ใส่อ้อยเข้าไปในถังเลยนะครับ ผมจะใส่อ้อยไปในถังนะครับ อ้อยที่ เหลือๆนะครับนะ อย่างตอนนี้สวนผมนะครับก็ได้ทำการ ถมดินใหม่นะครับ ถมที่ถมดินใหม่นั้นมันก็จะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ หมักนะครับ ในการลดพืชนะครับเพราะว่าส่วนมากดินที่ถมเนี่ยมันจะเป็นดินเหนียวนะครับ ตัวนี้คือ ใส่เข้าไปนะครับเกือบเต็มถังนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเติมน้ำเปล่าเข้าไป ครับ ก็เติมน้ำเปล่าจนเกือบจะเต็มถังนะครับ แล้วตัวนี้น้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM นะครับ นะครับผมก็จะใส่ไม่เยอะหรอกครับใส่ประมาณสัก 2-3 ฝานะครับนะ ถังประมาณนี้ก็น่าจะ3 ฝานะครับ หนึ่งมันก็ช่วย ลดกลิ่นนะครับ ดับกลิ่นการเน่าเหม็นได้ สองก็จะไปเร่งนะครับ การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะครับ ผมเติมน้ำไปแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็จะ ทำการกวนนะครับ ให้จุลินทรีย์
ดีครับมัน กระจายไปทั่วอ่างน้ำนะครับ นะครับแค่นี้
นะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการ ปิดฝานะครับ ปิดฝาถ้าใจดีก็ให้เป็นฝาที่มันปิดได้ล็อกได้นะครับนะครับแต่ตัวนี้ผมจะปิดแล้วผมก็จะ เอาไว้ในที่ร่มนะครับ แต่ผมก็จะ ใช้ หาอะไรทับไว้ นะครับ หาอิฐทับไว้หนักๆนะครับ เดี๋ยวอีกสัก1 เดือนนะครับเดี๋ยวมาดู ความเปลี่ยนแปลงของน้ำหมักชีวภาพผมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคอยติดตามรับชมต่อไปนะครับอีก1 เดือนนี้มาดูกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้น้ำหมักชีวภาพที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ นะแล้วก็ได้ใช้งานไปบ้างนะครับ ครับหลังจากที่เราทิ้งไว้สัก3 เดือนนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้อย่างที่ผมทำไว้นี่นะครับ2 ถังก็มีการนำไปใช้งานบ้างนะครับ ครับ นี่น้ำหมักจาก เศษอ้อยนะครับเศษต้นอ้อยนะครับ ถังที่1ถังที่2ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมไม่ใส่น้ำ EM เยอะนะครับ จะใช้ปริมาณน้ำ EM ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตักไปใช้งานนะครับบำรุงดินบำรุงพืชนะครับ นะ เปิดดูทีนึง เห็นไหมครับ สองถัง